ฟังเสียงรถเลยค่ะ ที่นี่เด็ดก็คือเบเกอร์เนื้อควายค่ะล้อแม็กอะไรวะ <laughs> ได spoke อะไรนั่นแหละพวงมาลัย multifunction พร้อม power shift ดึงหน้าหงาย สวัสดีค่ะพบกับช่องคุณนายใบห่ออีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเป็นช่วงตามใจลูกค่ะลูกสั่งมาบอกให้ทำอะไรหมาม้าทำให้ได้เลยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะคือหมาม้าเนี่ย2 ปีแล้วใช่ไหมฮะอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยหมาม้าอยากไปเที่ยวอเมริกาจริงๆแล้วตั้งใจว่าจะไปอเมริกากันนะคะทั้งครอบครัวคราวนี้ไปไม่ได้หมาม้าก็ยังแบบอยากหาร้านอาหารปกติก็ชอบหาอะไรทานเนาะไปตามร้านอาหารต่างๆก็เลยถามลูกชายว่าเรามีร้านแบบประมาณอเมริกาไหมเป็นร้านคาเฟ่กาแฟนะคะหมาม้าก็เลยได้เจอนะคะที่อเมริกาโน่คาเฟ่นะคะอยู่แถวย่านบางแวกนะคะถนนจรัญสนิทวงศ์อยู่ใกล้บ้านหมาม้าเลยนะคะแล้วหมาม้าก็เลยอ่ะเอาดีแล้วมาร้านนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวตามกันเข้าไปดูเลยนะคะว่าในร้านนี้มีอะไรที่น่าทานตามเลยค่ะ ค่ะ EP นี้นะคะเราจะขาดเพื่อนสาวเราไม่ได้นะคะค่ะเพื่อนสาวเข้ามาเลยค่ะมาม่าสั่งอาหารมาแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันชิมนะคะ อันนี้ เขาเรียกว่า signature ของที่ร้านนี้เป็น milkshake rainbow ดูสิคะสีสันแต่งได้น่ารักนะคะสวยงามนะคะเมื่อกี้หมาม่าแอบชิมแล้วมันอร่อยด้วยนะ อร่อยด้วยค่ะ ก่อนจะทานแฮมเบอร์เกอร์นะคะเราก็ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะคะล้างมือก่อนล้างมือก่อน แต่อันนี้นะคะจริงๆแล้วมาได้วัคซีนครบ2เข็มแล้วนะคะทุกคนก็ได้ครบ2เข็มแต่ว่าตอนนี้ถ่ายทำ จะทานอาหารนะคะก็เลยอนุญาตถอดหน้ากากก่อนนะคะค่ะ เราชิมเลย มีดอะไรไหนเราใช้มือเลยเหรอ ขอเอามีดหน่อยดีกว่า
อันนี้เบอร์เกอร์
ขอชิมอันนี้ก่อน
ถ้าเกิดกินจริงๆเราควรจะใช้มือใช่ไหมแต่อันนี้คือกินกับหม่าม้าต้องใช้
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่า เราจะ อย่างเงี้ยเดี๋ยวค้างเดี๋ยว <laughs> ก็อย่างนั้นหม่าม้าขออนุญาตกินให้หมดก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยจะทำอะไรตามต่อไปค่ะ เราจะไปสถานที่ต่อไปนะคะจะไปไหนตามหมาม้าไปเลยนะคะ อยากมันก็ต้องดันกันนะคะ ฟังเสียงรถเลยค่ะวัยรุ่นค่ะวัยรุ่นยุค 60 ค่ะ โอเคค่ะถึงแล้วนะคะสถานที่2นะคะคือ the diner นะคะที่หมาม้าว่าจะพามาสถานที่2ก็คือสไตล์อเมริกันแล้วก็รู้สึกจะใหญ่ที่สุดในแถวราชพฤกษ์นี้เลยนะคะวันนี้นะคะมากับ Ford Mustang ปี 1966 ค่ะสีแดงแรงฤทธิ์นะคะแรงฤทธิ์ค่ะหวยออกไหมคะ <laughs> นะคะแล้วก็มากับ Ford Mustang อีกคันหนึ่งนะคะคือ 2018 2018 นะคะนี่ค่ะรุ่นนี้เครื่องแรงนะคะประหยัดน้ำมันนะคะแต่คันนี้มันจะกินน้ำมันหน่อยนึงนะคะแต่ว่าลูกชายชอบค่ะก็เลยจัดให้เลยค่ะดูชุด เต็มเลยค่ะหมาม้าลูกชายสั่งให้ทำอะไรมาก็ทำค่ะ แล้วเดี๋ยวหมาม้าจะพามาดูสเปคคร่าวๆนะคะของปี 1966 นะคะ ไฟหน้านะคะฮาโดเจนถูกนะถูกต้องนะฮาโดเจนนะแล้วก็ล้อแม็กค่ะล้อแม็กอะไรโครเมียมขอบ15ค่ะสวยงามค่ะสวยงามเงางามนะคะแล้วก็ดูคร่าวๆนะคะสเปคข้างในนะคะว่ามันมีอะไรมั่งนะคะ นี่ค่ะ เอาเลยค่ะเก็บภาพได้เลยค่ะอยากมันก็ดันมาเลย <laughs> ค่ะมาพบกับสเปคของรถปี 2018 นะคะไฟหน้าคือ LED นะคะ LED จะสวยนะคะแล้วก็ล้อแม็กอะไรวะ <laughs> ไดสป็อกอะไรนั่นแหละพวงมาลัยแบบ multi-function มาพร้อม Power Shift Paddle Shift พวงมาลัย multi-function พร้อม Power Shift ดึงหน้าหงาย ค่ะตอนนี้หมามาอยู่หน้าร้านนะคะแล้วก็ก่อนที่จะเข้าร้านหมามาก็ใส่หน้ากากก่อนนะคะให้เรียบร้อยแต่ว่าหมามาแนะนำนะคะว่าลานจอดรถนี่กว้างขวางมากนะคะที่นี่นะคะ the Diner ฮะแต่ว่าถ้าเรามาในกลุ่มใหญ่นะหรือยังไงก็ให้ add ไลน์นะคะ The Diner 3021 ดีกว่านะคะเพื่อความสะดวกสบายนะคะแล้วก็ตอนนี้ตามเข้ามาเลยค่ะว่าหม่าม้าจะสั่งอะไรนะคะค่ะตอนนี้หม่าม้าก็เข้ามาสั่งอาหารนะคะขณะที่สาวๆของหม่าม้ายังมาไม่ถึงนะคะแต่ว่าหม่าม้าจะสั่งอะไรดี ที่นี่เด็ดก็คือเบเกอร์เนื้อควายค่ะเดี๋ยวสั่งให้สาวๆทานดีกว่าแต่หม่าม้าขอวันนี้เป็นหมูนะคะเบเกอร์หมูดีกว่าแต่ว่า ของสาวๆเอาเป็นเนื้อควายค่ะ ตอนนี้ตาลหั่นเลยจริงๆแล้วหมอม้าสั่งไปเป็น10อย่างเลยนะคะเพราะว่าแต่คนเยอะมากเลยเต็มร้านเลยนะคะเขาก็เลยทยอย ส่งมาให้ทีละอย่างนะตอนนี้เราชิมก่อนว่าอันนี้คืออะไร
น่าทานเนาะหมาม้า
ใช่ค่ะใช่
ดูฉ่ำอ่ะ
เอาเลยค่ะเธอจานเธอไปไหนล่ะคะ
อ้าวไม่มีจาน
จานไปไหนล่ะคะหมาม่าให้ก่อนให้หมาม่าให้ก่อนเธอสองคนชิมเลยค่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะโอ้ขอบคุณค่ะ ปึ๊บ โอเค
เดี๋ยวเราจะหั่นมาใส่จานนี้ให้หม่าม้าก่อน
โอเคอ่ะหั่นยัง
โอ้ยไม่เอาค่ะเธอฉันอยากให้เธอสองคนชิม
อ๋อได้ค่ะ
นะคะแล้วก็บอกหมาม่าว่ามัน
โอเคนะ
ยังไงรสชาติเป็นยัง่ไงเอาเลยค่ะ
นี ทั้งคำเลยนะคะ
เอาไหมเอาซอสไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวลองแบบ
ลองดูลองดู
หอมอ่ะ
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยมาม่านุ่มด้วย
เหรอแล้วถือว่ามันเนื้อมันมีกลิ่นอะไรมั่งเธอรู้เปล่าเธอสองคนกินอะไรไป
ใช่นุ่ม
signature ของที่นี่อะค่ะ
คืออะไรคะ
เนื้อควายค่ะ
จริงเหรอมาม่า
ควายค่ะ
อุ้ยหนูไม่ค่อยทานแปลกใหม่มากมาม่าคือ
เหรออร่อยไหมอร่อยไหม เอาเลยค่ะอันนี้สั่งให้เธอสองคนเลยนะคะสาวๆของหม่าม้านะคะทานให้
อร่อยใช่ใช่นึกไม่ถึง
สุก เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ ขอตัวนะคะขอตัวทานอาหารก่อนนะคะค่ะภารกิจของหม่าม้านะคะสำหรับวันนี้เสร็จสิ้นแล้วนะคะหม่าม้าดีใจมากได้มาใช้สไตล์วัยรุ่นอเมริกัน1วันเต็มๆเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องคุณนายใบห่อด้วยนะคะ bye bye ลาก่อนค่ะ